จะบอกน้องๆด้วยว่าต้องเป็นตัวของตัวเองเนาะเวลามาสมัคร
เป็นตัวของ
ดูอย่างบิวก็ได้
ให้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความสามารถอะไรที่เราเตรียมมาเราก็ทำออกไปให้เต็มที่แค่นั้นแหละค่ะ
อืม
อย่างพี่ซีบีก็เต้นเก่งเนาะ
ครับครับ
อืม
โอ้ยไม่หรอกครับ คือผมเชื่อว่าคนเก่งของผมมีเยอะนะ แต่ว่าผมว่ามันเป็นโอกาสของเรามากกว่าที่เราได้เข้ามา แปด คนแล้วก็ทำโอกาสของเราให้เต็มที่
ใช่
ใช่เขาเมื่อวานเมื่อวานยังเห็นเลยว่าพี่ไปงานมาไงเมื่อวานมันลอยกระทงคือเห็นแบบว่าป้ายซีบิวไปด้วย
ค่ะได้ค่ะ อะไรนะ อ๋อ อ๋อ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  อ๋อ
ต้องขอบคุณมากที่แบบว่ายังเชียร์พวกเราอยู่ตลอด
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ก็มีงานนี้เพิ่งมาเจอค่ะใช่
อืมใช่ก็น่าจะได้เจอเรื่อยๆนะ
ค่ะก็ได้เจอเรื่อยๆค่ะ
อาจจะได้เล่นอะไรด้วยกันแล้วเปล่าอันนี้อันนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่ไง
เออเออจริงเหรออ่ะจริงเหรอ อ๋อใช่ใช่อ๋อพูดไปก่อนใช่ใช่ผม
พูดไว้ก่อนไง พูดไว้ก่อนเผื่อมีลุ้น
เต้นก็ต้องฟินแน่นอน
เพราะว่าคู่จิ้นไง
โอ้ยทำไมคะคู่จิ้นไง
เออ
เออคู่จิ้นสุดเฟียวฟาวแล้ว
สรุปแฟนๆก็ต้องรอดูว่าจะมีงานคู่หรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วปีใหม่ไปไหนกันคะเนี่ยอ่ะพี่
ปีใหม่ผมไปอุดรครับผม
พูดอน
ทำงาน
ใช่ครับไปเขาน์ดาวน์ที่อุดรไปมี
อ๋อ
ผมพี่เต้ พี่โตโน่
อ่า
พี่แกงส้ม
เนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้วาง plan เลยค่ะเดี๋ยวก็ลองดูก่อนว่าจะไปไหนแต่อาจจะไปแบบเที่ยวทะเลหรือว่าอาจจะไปเขาใหญ่อะไรอย่างงี้ค่ะเดี๋ยวค่อยฮะ
อ่า ไปกับพี่ไหมไปกับพี่ไหม
ได้ไปดูดูดูคอนเสิร์ตเหรอหรืออะไรไปร้องเอาไปร้องเพลงเหรอได้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ดูกัน
ไปร้องเพลงด้วยกันอ่ะ ไปไหม อ่าอ่า
อืมเฮ้ยดูดูกันอยู่เหรอเนี่ย
เปล่าค่ะไว้เดี๋ยวไปดูพี่เขาร้องเพลงค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าตอนนี้มุกส่งสัญญาณบอกว่าอยากได้รองเท้าคืนแล้ว
เออ ใช่ค่ะดูสงสารมุกดูสภาพมูสิคะเบนกล้องไปนิดนึง
ใช่ โอ้โหบิวสภาพบิวหนักกว่าอีกครับผมเมื่อกี้คือแบบว่า
ทำไมจิตใจ
ใส่รองเท้ามาทำไมไม่ใส่ถุงเท้าครับ
อ่ะ ฮะเอ้า
ทำไมไม่ใส่ถุงเท้า
มันจะใส่รองเท้าถุงเท้าไงตลกอ่ะเอออย่างนี้มันต้องโชว์เรียวขาสวยงาม
อ๋อ แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อายไหมเมื่อกี้อายไหมแบบว่าคือคือรองเท้าแบบก็ไม่มีอ่ะคือแบบเท้าเปล่าๆอยู่ยืนอยู่บนเอสพนาดอ่ะ
ฮะ บอกมาได้
แล้วเดอะสตาร์สิบเอ็ดมีคนมาสมัครเป็นพันนะครับอายไหม
อืมบอกมาได้บอกมาได้อายมาก อะไรคือไหนรองเท้า